สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องวอลเลย์บอล Sport Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมารายงานตารางอันดับโลกล่าสุดนะคะ เป็นยังไงไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ลำดับที่หนึ่งสหรัฐอเมริกา สามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน ลำดับที่สอง อิตาลี สามร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน ลำดับที่สาม บราซิล สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนน ลำดับที่สี่ เซอร์เบีย สามร้อยห้าสิบ คะแนน ลำดับที่ห้า จีน สามร้อยสี่สิบห้า คะแนน ลำดับที่หก ตุรเคีย สามร้อยสิบ คะแนน ลำดับที่เจ็ด ญี่ปุ่น สามร้อยสอง คะแนน ลำดับที่แปด รัสเซีย สองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน ลำดับที่เก้า โดมินิกัน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน ลำดับที่สิบ เนเธอร์แลนด์ สองร้อยห้าสิบสาม คะแนน ลำดับที่สิบเอ็ด เบลเยียม สองร้อยสี่สิบห้า คะแนน ลำดับที่สิบสอง โปแลนด์ สองร้อยสามสิบ คะแนน ลำดับที่สิบสาม ประเทศไทยค่ะ สองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน ลำดับที่สี่ เยอรมนี สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ จะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยเรานะคะ มีคะแนนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน ซึ่งอยู่ในอันดับที่สาม ห่างจากทีมโปแลนด์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่สิบสอง อยู่หนึ่งคะแนนนะคะ โปแลนด์มีคะแนนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ คะแนนค่ะ และรอบต่อไปนะคะ จะเป็นรอบสอง ซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม B นะคะ ซึ่งจะไปไขว้สายเจอกับกลุ่ม C ซึ่งผ่านเข้ารอบสองมาทั้งหมด แปด ทีมด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะว่ามีทีมอะไรบ้าง ทีมที่หนึ่งจะเป็นสหรัฐอเมริกา ทีมที่สองเซอร์เบีย ทีมที่สามประเทศไทยค่ะ ทีมที่สี่โดมินิกัน ทีมที่ห้าโปแลนด์ ทีมที่หกตุรเคีย ทีมที่เจ็ดเยอรมัน ทีมที่แปดแคนาดาค่ะ ในรอบนี้นะคะจะนำที่หนึ่งถึงที่สี่เข้ารอบสามหรือรอบแปดทีมต่อไป ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยด้วยกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ